สวัสดีครับ FC ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทข่าบ้านโสกแมวเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ สิมายามหลี่หรือว่ายามจอหวอหรือว่ายามผาแยงเขียวแล้วก็แล้วแต่พื้นที่ใดสิเว้าเนาะครับเนาะ ก็เนื่องจากว่าพายุ คาจิกิเข้ามานะครับ ทำให้บ้านเฮานี่ครับ มีน้ำ คักแท้ๆนะครับ น้ำนี่ โอ้ น้ำใสนะครับ ไหลลงมานะครับ และก็ เดือน 10 นี่ ปลาสิเริ่มหาวังหาหยัง ปลาก็สิเริ่มลงไปห้วยใหญ่ เขาเอิ้นว่าปลาลงเนาะครับ ยามปลาลง แล้วบัดทีนี้ถามว่ายามปลาลงนี่ เฮาก็เอาแยงไปดัก เอาหยังไป เอาไส้ไปใส่เนาะครับ เพื่อที่จะดักเอาปลานะครับ สมัยแต่เก่าใส่สอนใส่หยังนะครับ บ้านผม แล้วทีนี้ พายุคาจิกินี่ครับ มันก็ได้ทิ้งช่วงเนาะครับ วันที่ 26 มันเข้า 25 กลางคืนเบิดคืน 26 นี่ ทิ้งช่วงหน่อยหนึ่ง แดดออกพี่น้องเอ้ย ผมบ่อยากเว้า คันแดดออกแล้วปลาซิวสิลงได ปลาซิว ปลาขาว ปลาเข็ง พวกนี้มันสิลงไปหาวังนะครับ มื้อนี้นะ ก็เลยสิพา FC ไปยามนำกันครับ เมื่อเช้านี่ไปยามหลี่ไอ้เบียร์ น้ำมันหลายโพดบ่ได้ มื้อนี้สิมายามเบิ่งนาเจ้าของเนาะครับเนาะ ว่าสิมีปลาแบบใดนะครับเนาะ ก็ใส่ไว้หม่องเดียวหนึ่งดอกนะครับ ไปเบิ่งนำกันครับ ตามผมไปเลย ตัวน้ำดีขนาด FC ดูเนาะ เบิ่งเมืองฟ้าเมืองฝนครับ โอ้ ข้าวก็งามอยู่เด้ปีนี้ พุ่นน่ะ นะ อ๋อ ตัวพี่น้อง FC เอ้ย เบิ่งไง ปลาซิว ผมบอกแล้วว่าปลาซิวลงแยง เบิ่งไง อ๋อ ตัว คักอีหลี เบิ่งไง หม่องมันลงน่ะ FC เบิดมื้อแล้วมื้อนี้ น้ำก็ล้นไฮ่ล้นคันพุ่นน่ะ คักคักคัก มาเอาปลานำกันมา มาเอาปลานำกัน FC ผมใส่ตา ซื้อตามาจากตลาดลาวเมื่อวานนี่ โอ้ย ตามันหมานเด้ โอ้โห พุ้นน่ะ เต็มแยงอีหลีครับ เต็มแยงอีหลีได้ พุ้นน่ะ โอ้ คัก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  ไปกันได้หนอ พุ้นน่ะ โอ้ย ให้เอฟซีมาเบิ่งนำดิ เอฟซีเอ้ย มาเบิ่งนำแน่ มาเบิ่งนำผมแน่ เดี๋ยวผมจะเอาเป็นบ่าย โอ้ ปลาค่อก็มี โอ้ย เป็นจั่งใดหนอ โอ้ พุ้นน่ะ เต็มอีหลีครับเอฟซี โอ้ย เป็นจั่งใด เป็นจั่งใดสิเอาเป็น เอาแบบนี้เลย เอาแบบนี้ โอ้ เอาได้ไหนหนอ เอาแบบนี้ เอาแบบนี้ เป็นจั่งใดดิ โอ้ เอาบ่เป็นนี่ มันบ่มีคนอีกคนหนึ่งเนาะ เอฟซีเอ้ย อู้ เหี่ยไปเลย โอ้ หลุดครับ พุ้นน่ะ หลุดได้แยงผมน่ะ เอ๊ะ ปลาเข็งตอด เต็มตาครับ เอาเผ็ดปลาแดก โอ้ โอ้ พัดโต หมานเป็นหมาน เบิ่งไงเอฟซี เบิ่งนะผมเนี่ย พุ้นน่ะ มีแต่ปลาโอ้ยต้อยพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ตะ ปาดตะ เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ รอบหน้าสิมายามใหม่ตัวนี้ โอ้ย มืดฟ้ามัวดินแท้ๆ เดี๋ยวหาเฮ็ดแยงมาใส่ใหม่ ผมมีแยงอยู่ จังซี่เลย ต่อแยงยาวๆ เนาะ อุ้ย เบิ่งนี่ เอฟซีท่านใดอยู่ในเขตตำบลอุ่มเหมาเนาะครับเนาะ อยากได้เมือหมกมาเอาเด้อ อยู่บ้านบ่าวนิด จังซี่ บ๊ายบาย